สวัสดีค่ะ เป็นไงคะทุกคน เวรกรรมของแอดมินอีกแล้วค่ะสำหรับเพลง title ในอัลบั้มนี้นะ ก็ยังเป็นเพลงที่แอดมินไม่ได้ชอบมากกว่า Pre-Release Single อยู่ดีนะคะ เหมือนที่อัลบั้มเลยค่ะ คือชอบน้อง How You Like That มากกว่า Love Sick Girl แล้วก็ในอัลบั้มนี้ก็ชอบ Pink Venom มากกว่า Shut Down นะ แต่บอกก่อนว่าอันนี้เฉพาะเรื่อง music เนื้อร้องเท่านั้นนะคะ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับตัว MV อะไรแต่อย่างใด เนื่องจากว่ามันเป็นเพลงที่สาวๆเขาแรปแบบพ่นไฟเลยค่ะ คือสาวๆว่าร้องเก่งมากนะ แล้วพี่ซัวค่ะยังแรปไฟลุกเลยค่ะทุกคน แต่ว่าสำหรับแอดมินเองคือเหม่อเลยค่ะ เป็นเพลงที่ร้องตามยากมาก Pink Venom ยังพอคลอตามได้ไง แต่ว่าเพลงนี้ตอนนี้ยังได้แค่แบบ Shut Down Sundown อยู่นะคะ ก็ยากนิดนึงนะ แต่คงต้องฟังอีกหลายรอบเลยค่ะ กว่าจะพอคลอตามเขาได้ แต่ว่าเสียงเครื่องดนตรีคลาสสิกที่ใส่เข้ามาแล้วก็ตอนเพลงเปิดตัวคือดีนะ รู้สึกว่าทำให้เพลงนี้มีเสน่ห์แปลกแล้วก็แตกต่างนะคะ ไปจากเพลงอื่นๆดี ส่วน MV ไม่ติดอะไรเลยค่ะทำออกมาได้ดีชุด costume ดีมาก สีสันได้ใจมาก แล้วก็มีพระเอกสุดหล่ออยู่ด้วยใน MV นี้นะคะ ทุกคนเห็นกันไหมคะ น้องเลิฟนะ ลูกชายสุดหล่อของครอบครัวตัว L ค่ะ ที่มาช่วยแม่ทำงานรับพาร์ทไทม์เป็นนายแบบ ก็จริงๆฉากนี้เท่อยู่นะ รู้สึกเลยว่าพอยืนข้างแม่ แล้วเลิฟเสริมให้คุณแม่ก็ดูแข็งแกร่งไปอีกนะคะ แต่เลิฟสายตาน้องแบวอะน้องเป็นหมาแบวอะคือแม่สะกิดโซ่เรียกยังหันขวับไปมองแม่นั่งลิ้นห้อยให้แม่อยู่เลยค่ะ ตอนนี้ลูกอีทกับน้องตะโก้ของแอดมินน่าจะมองคอนแล้วค่ะทุกคน คือเลิฟเข้ามาทีหลังไง แต่ได้เข้ามาอยู่ใน MV พันล้านของ BLACKPINK เลยนะ อันนี้ขิงไว้ก่อนนะคะ เพราะยังไงเดี๋ยวก็ถึง ส่วนถ้าใครจะคุ้นหูคุ้นตาเกือบทุกฉากทุกซีนทุก background เก่าๆใน MV ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วป้า เพราะเขายกฉากเก่าๆใน MV ต่างๆ ที่ผ่านมาเอามาใส่ในนี้เยอะมากค่ะ เยอะชนิดที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้จากเพลงนั้นและอันนั้นจากเพลงนี้ ซึ่งแฟนๆบางส่วนเกิดการตั้งคำถามกันแล้วนะคะ ว่าการทำ MV แบบนี้ Shut Down ต้องการจะสื่อถึงอะไรกับแฟนๆกันแน่ บางส่วนก็บอกว่าใจคอไม่ดีเลยนะ เหมือนรวมคอลเลกชันไว้ในความทรงจำครั้งสุดท้ายอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่บางส่วนก็บอกว่าเฮ้ยบิงมึงใจเย็นมึงก็เพ้อเจ้อไปปะเขาอาจจะแค่สื่อว่ากว่าสาวๆจะผ่านมันมาได้เนี่ยต้องเจออะไรบ้าง จนถึง Shut Down ในวันนี้ เหมือนเป็นการรวมความสำเร็จก่อนหน้าก็แค่นั้นเอง สำหรับตัวแอดมินเองก็บอกตรงๆนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วคือเขาต้องการจะสื่อถึงแบบไหน คือยังไงคงต้องโทรถามโปรดิวเซอร์ก่อนไหมคะ ถึงจะรู้คำตอบแบบชัวร์ๆนะ แต่ตอนที่นั่งดูแบบเขาดาวปาร์ตี้สาวๆอยู่อะค่ะ ก็เอ๊ะ ตั้งแต่เล่นเกมทายฉากกันแล้วว่า ฉากนี้เนี่ยมาจาก MV เพลงไหน คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าทีมงานให้สาวๆมาถ่ายเล่นๆ แต่ว่าพอดู MV จบก็เลยถึงบางอ้อเลยค่ะ เพราะว่า Shut Down น้องยำรวมทุกฉากมาใส่ไว้ในเพลงนี้จริงๆ แล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะ Blink เรามาช่วยกัน stream แล้วก็โฟกัสเพลงนี้ใน 24 ชั่วโมงแรกกันก่อนนะ คือแอดมินอะยังไม่ได้ไปฟังเพลงอื่นเลยค่ะทุกคน คือถ้าใครฟังแล้วเพลงไหนดีงามชื่นชอบ ก็คอมเมนต์มาแนะนำแอดมินด้านล่างคลิปนี้กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็แอดมินจะไปตามฟังทีหลังนะ แล้วก็ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ในเขาดาวปาร์ตี้เนี่ย พี่ซูเขาบอกในไลฟ์นะคะว่าพอรู้ว่าวงเราได้รับรางวัลก็รู้สึกช็อกมากในงานแบบ MTV ที่ผ่านมา แล้วก็ดีใจมากๆเลย แต่ว่าพอยิ่งมารู้ว่าน้องลิสได้รับรางวัล ก็ยิ่งดีใจ เพราะว่าลึกๆในใจก็รู้สึกว่าน้องควรได้รางวัลนี้ แล้วก็เหมือนตัวเองเป็นแม่ของ LISA เลยค่ะ พี่ซูพูดออกมาเองเลยนะ แล้วพอยิ่งมาได้เห็นรูปตัวเองที่มอง LISA ที่มีน้ำตาคลอด้วยอารมณ์ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็น่ารักมากนะคะสำหรับออนนี่ Jisoo พี่สาวที่แสนดีของน้อง LISA ก็ขอบคุณออนนี่ Jisoo ขอบคุณน้องเจนนะคะ แล้วก็น้องแชงด้วย ที่เป็น member ที่น่ารัก แล้วก็คอย support นะ ให้กำลังใจเด็กสาวชาวไทยคนนี้ด้วยดีเสมอมานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่แอดมินรักสี่สาว BLACKPINK ก็ตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกัน stream ทาง YouTube แล้วก็ทาง Spotify ด้วยนะคะทุกคน จะได้เป็นกำลังใจให้สี่สาวกันเยอะๆนะคะ